ทุกอย่างทำร้ายเรามากเลย คุยกับใครไม่ได้แล้วอ่ะ คือมันถึงขั้นที่ว่า เขาว่าเราแปลกๆอ่ะ แล้วเขาก็เริ่มว่าเราคงอาจจะเครียดมากเกินไปหรือว่าผิดหวังในธุรกิจหรืออะไร แล้วความรักอีกมันซ้ำซ้อนไง แล้วมันจะมีเสียงให้เราฆ่าตัวตาย ให้เราโดดเลยโดดเลยตลอด มันไม่อยากอยู่แล้วอะพอเราเป็นอย่างนี้ปุ๊บ ก็เลยเอาเบอร์โทรมา ท่านพี่เนี่ยแหละ ตอนแรกไม่ได้ไม่ได้เชื่ออะไรนะ
น้องหญิงเจอกับมรสุมชีวิตความเจ็บปวด ทั้งเรื่องความรักและธุรกิจที่ล้ม รวมถึงอาการแปลกที่เธอเป็น เธอไม่สามารถใช้วิทยาศาสตร์พิสูจน์ได้เลยค่ะ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเธอ เธอเลยตัดสินใจโทรหาอาจารย์ท่านพี่คลื่นพลังบุญ และชีวิตอาจารย์ท่านพี่คนนี้เป็นใครกันแน่ และนี่คือฉากหลังชีวิตอาจารย์ท่านพี่ที่หลายคนไม่เคยรู้
ตอนเป็นเด็กชีวิตลำบากมาก ก็อยู่บ้านนอก ก็ทำไร่ทำนา จังหวัดอุดร อยู่อำเภอบ้านดุง มันก็ไม่ได้ร่ำได้รวยก็อยู่ตามภาษาบ้านนอกเนี่ย ตอนเป็นเด็กนะ เป็นคนที่ มีโรคมาก มีโรคโอ้โหแบบจะเอาตัวไม่รอดเลยปีปีหนึ่งโรคปากเป็นนกกระจอกบ้างนะ ตอนเป็นเด็กนะ ตื่นขึ้นมาก็ต้องคอยอา แล้วก็เอาลิ้นเลียกว่ามันจะฉีกออก โอ้โหทรมานมาก หัวนี่ก็ เปื่อย ตอนเป็นเด็กแบบ มีแต่โรคภัย <laughs> หัวนี่ติดกันผมนี่ติดกันต้องรีดออกอย่างเงี้ยตอนเป็นเด็ก แล้วก็จะเป็นไข้ประจำปี เรียนก็ไม่รู้เรื่องเลย ไม่รู้เรื่องเลย เรียนหนังสือ แค่ครูบอกว่าอย่าลอกโจทย์เนี่ย อะไรคือโจทย์ก็ไม่รู้เรื่องคำว่าโจทย์ยังไม่รู้เรื่องเลย ทางโลกนี่ก็คือเหมือนเหมือน ไม่ให้มีความรู้เลยอะสำหรับอาจารย์นะในอยู่ปสองเนี่ยก็คือถูกคัดเลือกว่าผู้ที่อ่านไม่ออกเลยว่าง่ายๆ ถูกคัดนู่นไปเรียนอยู่ในป่านู่น ไปสอนไปฝึกอยู่ในป่าอยู่ปสองกว่าจะรู้เรื่องกว่าจะอ่านออกเขียนได้ จบปหกนี่ก็คาบเส้นเลยแหละ แค่อ่านออกเขียนได้ ไม่ได้เรียนเลยก็แค่จบปหก ตอนนั้นก็คือเพิ่งออกโรงเรียนก็กำลังเกี่ยวข้าวอยู่ แม่ก็ให้คนมาเรียกเข้าบ้านว่า ให้ไปบวชออกพรรษาปี สองเจ็ดก็คือไม่รู้เรื่องอะไรเลยแม่ให้บวชก็บวชแต่ว่าไม่ได้ขัดไม่ได้ขืน ก็ไปตามนั้น ก็ไปอยู่ที่วัดป่า วัดป่าก็คือสายวัดหนองป่าพง ที่ที่มีพระ เดินธุดงค์มาแล้วมาอยู่ที่ป่าช้า บ้านอาจารย์ เริ่มแรกก็คือให้ห่มขาว ที่เขาเรียกว่านาคบวชนาคนะแต่ว่าในสายวัดหนองป่าพงเนี่ยก็คืออย่างต่ำก็ต้องบวชขาวสามเดือน ยังยังไม่ได้ห่มเหลืองก็คือต้องฝึกก่อนอ่ะ ฝึกท่องมนต์ท่อง สวดบาลีอย่างเงี้ยให้จำได้ก่อนให้คล่องซะก่อนอย่างเงี้ยแต่ทีเนี้ยสำหรับอาจารย์ก็คือบวชเข้าไปไม่นานครูบาอาจารย์ก็พาไปธุดงค์ เป็นขาวนี่แหละก็พาไปเดินธุดงค์ทางนู้นทางอุบลแต่ว่าประสบการณ์ก็คือ ได้รู้ได้เห็นอะไรเยอะเกี่ยวกับโลกจิตวิญญาณที่มาแกล้งเรามาอะไรเรา ไม่ไม่ได้เห็นหรอกโดนอำโดนอะไรอย่างเงี้ยมาอำมาให้เรากระดุกกระดิกไม่ได้ก็ต้องต่อสู้ด้วยกำลัง <laughs> เพราะว่า กว่าเขาจะคลายมันก็นานนะมันกระดุกกระดิกไม่ได้อย่างเงี้ยพอเราใจนี่มันก็ไม่มีแรงก็สู้กันแบบนี้จน จนชินจนหายกลัวอยู่ไปจนเจ็ดเดือน <laughs> ถึงได้บวชเณร ก็อยู่มาจนได้สามพรรษาเป็นเณรสามพรรษาด้วยเหตุที่ว่ามันเราไม่เข้าใจ ในธรรมหรือว่าไม่มีครูบาอาจารย์ที่จะมาสอนให้เราได้อยู่ในพระเหลืองไม่ได้ตามที่นั้นก็ออกมา สึกออกมาสามปี บุญหมดบุญแค่นั้นแหละในพระเหลือง สึกออกมาแล้วก็มาอยู่บ้านได้ พักหนึ่งแล้วก็ อยากจะออกหาทำงานแต่ขอแม่แม่ก็ไม่ให้ไปหรอกขโมยไป หนีไป พี่ไปกับพี่ชาย มาทำงานก่อสร้างที่หินสวยน้ำใสเนี่ยระยอง นั่นแหละที่พี่ชายพามา ถามว่าเหนื่อยไหมมันก็ไม่เหนื่อยหรอกเพราะตอนนั้น มันเป็นหนุ่มมันแข็งแรง เรียกว่าร่างกายแข็งแรง แบกปูนตั้งหัวนี่สบายเลย เป็นร้อยกระสอบนี่คือยกรถยกขึ้นยกลงรถคันคนเดียวอ่ะ ก็ได้เป็นร้อยกระสอบปูนอ่ะปูนห้าสิบโลช่วงร่างกายแข็งแรงไม่คิดว่าลำบาก ก็มีเหตุที่มันจะเกี่ยวข้องกับผู้หญิงที่เข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยในผู้หญิงที่เข้ามาเกี่ยวข้องเราเขาเขาดูดบุหรี่ อาจารย์ก็ไม่ไม่ค่อยชอบเงี้ยเพราะว่าอาจารย์ไม่ได้ดูดบุหรี่เหล้าบุหรี่ไม่ไม่ค่อยชอบเงี้ยก็ถามเขาบ่อยๆว่าบุหรี่ กับแฟนจะเอาอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกเอาบุหรี่พอเขาพูดแบบนั้นก็เลยบอกว่าอ้าวชอบบุหรี่ก็อยู่กับบุหรี่อะไรเงี้ยก็เลยหาวิธีที่จะหนีส่วนมากมีแต่อาจารย์หนี ก็ไม่ได้บอกเลิกก็ช่วงนั้นก็ก็บอกว่าจะไปคัดเลือกทหารนั่นแหละก็ขอเขากลับบ้านแล้วก็ไม่มาหาหนีไปเลย <laughs> เพราะว่าไม่ไม่ชอบเรื่องที่เขาดูดบุหรี่อะไรอย่างเงี้ย ตอนที่หนีเขาไปนั่นน่ะเขาบอกว่าถ้าไม่กลับมาเขาจะตาม เขาจะตามแต่เขาความจำดีมากเลยพอบอกว่าบ้านอยู่นี่นี่เขาจำได้ ทีนี้
แฟนแฟนมาหาอาจารย์เลย
เขาจะตามไปหาที่ที่อุดร
อ่าฮะ
ก็เลยบอกแม่ว่าแม่ถ้า ถ้าไม่ให้ไปทำงานเนี่ยเดี๋ยวผู้หญิงเขาจะตามมา <laughs> ก็เลย แม่ก็เลยให้มาก็เลยมาทำงานที่ บางเขน
บาง
ใช่มาทำงานก่อสร้างอีกก็ก่อสร้างอยู่นั้นนะก็พอสมควรแต่ว่าไม่รู้ว่านานเท่าไหร่ ก็มีเหตุต้องย้ายที่คืออยากเปลี่ยนงานน่ะเพราะว่าทำงานเนี่ยก็คือเพื่อนเขาเป็นไฟใช่ไหมเขาดูแบบดูอะไรเป็นเวลาเราไปทำกับเขาเราดูอะไรไม่ไม่ออกเลยอ่ะ คือสมองไม่ให้อ่ะ ปัญญาไม่มีเลยทางเนี้ย ก็คือเขาใช้อะไรก็เหมือนเราเป็นลูกน้องเขาอย่างเงี้ย แต่พอเราไปดูแบบดูอะไรมันไม่เป็นเลยอ่ะ โดนเขาด่าประจำ <laughs> แต่ว่าพอออกงานก็คือเป็นเพื่อนกันแต่อยู่หน้างานเราเป็นลูกน้องเขาอย่างเงี้ย อันนี้ก็มีเหตุให้ได้ไปเจอไปเจอกับผู้หญิงอีกคนนึงที่จะมีลูกด้วยกันน่ะก็คือมาเจอเขาก็ก็มีเหตุให้ได้อยู่ด้วยกันนั่นแหละก็หลังจากนั้นก็กลับไปบ้านพอไปอยู่บ้านก็มีสะใภ้สองใช่ไหม ก็ไม่ค่อยถูกกันแล้วพ่อแม่อาจารย์ก็ไม่ค่อยชอบ
ไม่ค่อยชอบ
ไม่ไม่ค่อยชอบผู้หญิง เพราะว่าไม่ไม่ชอบมีลูกติดแต่ก็พอทำนาเสร็จก็โดนไล่ก็ให้กลับบ้านแฟนอยู่สระแก้ว
มีลูกด้วยกันไหม
มีคนหนึ่งแต่ตอนอยู่ที่นั่นก็ทำมาค้าขายไปเรื่อยแหละก็เป็นขายส้มตำ <laughs> ไข่ย่างอะไรประเภทประเภทนี้ ขายกับข้าวขายอะไรอย่างเงี้ย ก็คือทำหลายอย่างตอนนั้นน่ะ หลังจากเลิกค้าขายไปอยู่หลวงแข็งเพราะหลังจากนั้นเนี่ยก็เลยมีเหตุให้มาอยู่นครนายกอันนั้นมีลูกแล้วย้ายครอบครัวมาอยู่ที่นครนายกเลยได้ซื้อบ้านที่ที่เราไปเช่านั่นแหละตอนแรกเขาให้เช่าแต่อยู่ไปอยู่มาเขาไม่ให้เช่า เขาให้อยู่ฟรีทีนี้ไปไปมาเขาก็ขายบ้านให้ สี่หมื่นจากบ้านราคาเป็นแสน บ้านไม้เขาก็ขายให้สี่หมื่น เพราะว่ามันมีความเกี่ยวข้องกันกับลูกเนี่ย ลูกของแฟนเขามาแต่งงานกับบ้านนั้นเนี่ยก็ได้หลานเขานั่นแหละก็อยู่ที่นั่นก็ขายเฉาก๊วยกินเปอร์เซ็นต์ไปตอนแรกกินเปอร์เซ็นต์นั่นแหละแต่ว่ามันก็ได้ไวนะได้ไวสามวันก็คือเขาเอามาลงให้พันถุงอย่างเงี้ย เขาเอามาลงให้พันถุงก็ขายกันกี่คนสามสี่คน สามวันมันหมดอ่ะแล้วก็มีมันมีคนถามว่าพ่อค้ามีอย่างเดียวเหรออะไรอย่างเงี้ย คือมีแต่เฉาก๊วยน่ะ มันก็สะกิดใจ มันก็สะกิดใจนะคำเนี้ย ก็เลยคิดอยากหาอะไรเนาะมาทำมามาขายเพิ่ม มาเสริมอย่างเงี้ย ก็เลย คิดว่าทำลอดช่องดีไหมอะไรมาปรึกษากันลอดช่องสิงคโปร์ก็เลยมาทำกันก็มาต่อรถพ่วงก็พยายามถามคนโน้นคนนี้ว่าทำยังไงบ้างถึงจะเหนียวถึงจะอะไรอย่างเงี้ย ก็ พัฒนาไปเรื่อย จน ได้ดีลอดช่องจากที่ อ่าไม่ไม่ดี ก็ดีขึ้นเหนียวอยู่ได้ทั้งวันอย่างเงี้ย จะอยู่กับคนนั้นนานสิบแปดปีแต่ว่าชีวิตคู่ก็เหมือนไปใช้กรรมเขาก็เปลี่ยนไปเหมือนกัน หลายคน ที่อยู่ ที่หนึ่งก็เปลี่ยนไปเรื่อยเปลี่ยนไปเรื่อย
หมายถึงเลิก
อ่ะก็เลิก เพราะไปใช้วิบากกรรม เพื่อให้เราได้เรียนรู้นั่นแหละก็ไปเจออีกคนหนึ่งก็อยู่กันกี่ปีไม่รู้ไม่รู้กี่ปีแปดปี คนที่สองแปดปี ก็อยู่กันมามามันก็มีเหตุให้เลิกแหละเพราะว่ายิ่งอยู่ยิ่งทุกข์มันเห็นแต่ทุกข์อ่ะมันไม่ใช่สุขอ่ะแต่ว่ามันเหตุอะไรก็ไม่รู้ที่จะเลิกแก่ละคนก็มีเงินติดตัวแค่สามพันนะก็มีเงินมาติดตัวไม่กี่บาทไม่กี่นั่นก็มาสร้างเอาใหม่ทุกครั้งจะเป็นแบบนั้นอ่ะ หลังจากนั้นก็อ่ามันก็เหมือนกับว่าญาณเราเรามีญาณเริ่มเปิด ถ้าก่อนนี้ก็คือไม่ค่อยนี่หรอกเรื่องทรงเรื่องอะไรเวลาเราอยากแก้กรรมเราก็จะไปหา เขาเรียกว่าเจ้าแม่นะพอไปบ่อยๆแล้วไปช่วยงานเขาบ่อยๆบางทีเขามีงานไหว้ครูเนี่ยก็ไปร่วมไปอะไร ทีเนี้ยพอทำไปนานๆญาณของเราก็เริ่มเปิดขึ้นเพราะว่า เราไป ในจุดนั้นอ่ะมันเริ่มญาณของเราเริ่มญาณรู้เริ่มเกิดขึ้นถ้ามองเห็นคนเนี่ยมันเหมือนกับว่ามันสะอื้นขึ้นอ่ะ มีจิตปรารถนาว่าอยากบรรลุธรรม ก็ปากต่อปากก็ขายของไปเขาก็ขายของไปด้วยแก้ให้คนไปด้วยก็มีหลังจากนั้นก็เปิดมันมันเขาเรียกว่าเปิดตำหนักนะเปิดตำหนักช่วยคนที่นครนายกแหละแต่ว่าอยู่อำเภอท่าอำเภอปากพีพอนานๆเขาก็ไม่ได้ขายของโควิดมาก็ ขายของก็น้อยลงน้อยลงแล้วก็ไม่อยากขายเหนื่อยแล้วเหนื่อยล้าแล้ว ก็ไม่อยากขายก็ช่วยคนการช่วยก็คือไม่ได้เอาค่าครูแต่ไปช่วย พระวัดป่าสายวัดหนองประพงเพื่อสร้างโบสถ์ก็เอาเงินที่ที่เขาทำบุญเอาไปสร้างโบสถ์ก็ช่วยอยู่แบบนั้นเป็นจนมีเงิน แต่ละปีก็ สองแสนสามแสนที่เอาไปช่วยนั้นเป็นเจ้าภาพด้วยสามปี
ในตอนที่อาจารย์ท่านพี่เปิดสำนักคลื่นพลังบุญเพื่อช่วยคนอยู่ที่จังหวัดนครนายก เขาก็มีแฟนที่มีญาณทิพย์เหมือนกัน แต่สุดท้ายก็ไปกันไม่ได้
มันมีเหตุที่มันว่าในร่างเขามันเป็นสิ่งที่อยู่ตรงกันข้ามก็ไม่ได้แยกด้วยดีก็เหมือนกับว่าก็คืออาจารย์ตัดสินใจแล้วว่าไม่ใช่ทางแล้วก็คือจะไปแล้วพอหลังจากนั้นก็คือปิดทุกอย่างก็คือไม่ไม่ได้ติดต่อกับใครเลย
พอเราเป็นอย่างนี้ปุ๊บก็เลยเอาเบอร์โทรมา
เบอร์ของ
ท่านพี่นี่แหละ เขาได้เบอร์มาก็โทรโทรไปปุ๊บพูดคุยกัน ตอนแรกไม่ได้ไม่ได้เชื่ออะไรนะ
ชะตาชีวิตลิขิตให้น้องหญิงและท่านพี่มาเจอกัน ต้องทำภารกิจสวรรค์เพื่อช่วยมนุษย์ จนตัวเองเกือบตาย
คุยไปคุยมาท่านพี่ก็เช็คกรรมก็เปรียบเสมือนเราต้องแก้ไขอดีตชาติเยอะมาก น้องหญิงเคยฆ่าท่านพี่ท่านพี่เคยเป็นพ่อน้องหญิงแล้วก็น้องหญิงเคยเป็นแม่ท่านพี่
ก็มีคนมาทำร้ายเอามีดมาแทงอาจารย์
เสียบท่านพี่แทง
คือในในชีวิตก็ไม่เคยโดนหนักขนาดนี้มาก่อนกูจะเอาไอ้นี่ให้ตาย
มันมันเจ็บปวดแล้วเขาคือ เราคือทัพเดียวกันอะ แต่ว่ามันเปลี่ยนยุคแล้วไง มันเปลี่ยนยุคแต่ เราคือชาติสุดท้าย